แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด คลังแจ้งเลื่อนประกาศผลไม่มีกำหนด หลังตรวจสอบข้อมูลยังไม่แล้วเสร็จ พร้อมเร่งดำเนินการต่อไปโดยเร็ว โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังแจ้งความคืบหน้าการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า เนื่องจากข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องมีการตรวจสอบจากหน่วยตรวจสอบสิทธิ์หลายหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อให้การตรวจสอบมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นจึงต้องเลื่อนการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปก่อน อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จและประกาศให้ประชาชนรับทราบโดยเร็วต่อไป